หลายๆคนที่กำลังมองหาหูฟัง True Wireless มาใช้สักรุ่น หรือ plan งบไว้แล้วแต่ยังเลือกไม่ถูกว่าจะซื้อตัวไหนดี วันนี้ Mercular จัดอันดับหูฟังที่ทางทีมงานเราเห็นตรงกันว่าดี เหมาะสมและอยู่ในช่วงราคาที่ไม่เกิน 2,000 บาทมาให้ดูกันครับ จะมีตัวไหนบ้างไปชมกันครับ อันดับที่ 5 KZ Z3 เริ่มกันที่ตัวแรกกับแบรนด์ KZ หรือ KZ นะครับ วันนี้เราหยิบรุ่น Z3 มารีวิวกัน กับราคาสบายกระเป๋าที่ 1,790 บาทครับ โดยหูฟังตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้ใส่สบายกระชับหู น้ำหนักเพียงข้างละประมาณ 6 กรัมเท่านั้น รับรองว่าใส่ได้สบายแน่นอนครับ โดยรูปทรงที่ใส่ง่ายใช้ได้ยาวๆ สเปคก็จัดเต็มมาเลยครับ ภายในก็ติดตั้งชิปเซ็ต Qualcomm QCC 3040 ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.2 และรองรับ codec ไร้สายคุณภาพสูงอย่าง aptX ด้วยนะครับ หากใครที่มองหาหูฟังสำหรับเล่นเกม ตัวนี้จะมี High Performance Mode เมื่อเปิดใช้งานแล้วจะลดความหน่วงลงเล่นเกมได้แบบไม่ delay กับ driver เสียงที่ถือว่าจัดเต็มเช่นกันนะครับ เพราะภายในติดตั้ง driver เสียงคู่แบบไฮบริด โดยแบ่งเป็น Dual Magnetic Dynamic Unit ขนาด 10 มิลลิเมตรและ Driver Balance Armature อีก 1 ตัวครับ ฟังเพลงได้สนุกเสียงคมชัดตามสไตล์ของแบรนด์เขาเลย ตัวแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ชาร์จได้ 1 ครั้งก็สามารถใช้งานได้นานถึง 6 ชั่วโมงเลยครับ อันดับที่ 4 sabbat G12 Elite อันดับที่ 4 ที่เราจัดมาตัวนี้เลยก็คือจากแบรนด์ sabbat ซึ่งก็มีหลากหลายรุ่นที่มีคุณภาพดีด้วยกันทั้งหมด และรุ่นที่เราเลือกมาในการจัดอันดับของเราก็คือ sabbat G12 Elite ราคาก็เกือบๆ 2,000 ครับ อยู่ที่ 1,990 บาท เป็นหูฟังทรง in-ear นะครับ มีสีให้เลือกเยอะมากๆถึง 5 สี ในกล่องเขาก็จะมีจุกซิลิโคนมาให้เลือกเปลี่ยนถึง 7 ไซส์ และยังมีน้ำหนักที่เบามากๆครับ ซึ่งตัวนี้ออกแบบมาสำหรับเหล่าเกมเมอร์โดยเฉพาะ สามารถเลือกโหมดการใช้งานได้ระหว่าง Music Mode ที่ช่วยให้เบสลงได้ลึก ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น และ Game Mode ที่ลด latency ต่ำสุดเหลือเพียง 40 millisec เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธ 5.0 นะครับ เสถียรลื่นไหลไม่ delay ซึ่งใครเป็นสายเมาส์และต้องการการพูดคุยระหว่างเล่นเกมเนี่ย ตัวนี้ก็มีไมโครโฟนมาให้ข้างละ 2 ตัว พูดคุยคมชัดแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหูฟัง gaming แต่เขาก็ไม่ได้เน้นว่าเล่นเกมจ๋าเพียงอย่างเดียว ออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายครับ เพราะว่ากันน้ำได้ระดับ IPX5 เรื่องสเปคเสียงครับ มี driver 10 มิลลิเมตรมาให้ เบสแน่นๆ ฟังเพลงสนุกครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้ได้นานสุดครับ ชาร์จ 1 ครั้งใช้งานได้นานถึง 8 ชั่วโมง และสามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้อีก 24 ชั่วโมง แถมยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ เกมเมอร์คนไหนที่มองหาหูฟังที่ใช้งานได้หลากหลาย ตัวนี้ก็น่าสนใจอีก 1 ตัวเลยครับ อันดับที่ 3 Razer Hammerhead True Wireless ถัดมาที่ Razer Hammerhead ครับ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาท โดยตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง gaming ตัวแรกของโลกกันเลย จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ครับก็คือการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 เป็นหลัก แต่ตัวนี้มี game mode ให้ด้วยครับ จะสลับไปใช้งานเชื่อมต่อแบบ low latency ที่ทำให้ delay น้อยมากๆ เล่นเกมสนุกแน่นอนครับ สำหรับ driver ครับ มี Dynamic Driver ไซส์ใหญ่ถึง 13 มิลลิเมตรมาให้ เสียงเบสก็เน้นตุบตับถึงใจตามสไตล์ Razer สำหรับหูฟังครับดีไซน์ออกมาเป็นแบบ earbud นะครับ ใส่ได้นานๆ ใส่ได้สบาย และสเปคอื่นๆครับ สามารถกันน้ำได้ระดับ IPX4 ใช้ดูหนังเล่นเกม หรือออกกำลังกายก็ได้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยครับ ถ้าเพิ่มงบอีกนิดนึงก็ยังสามารถอัปเกรดไปเป็น Razer Hammerhead X ราคาอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับ โดยตัวใหม่เขาจะอัปเกรดบลูทูธเวอร์ชัน5.2 แล้วก็จะมีไฟ LED บนตัวหูฟังด้วย อัปเกรดแบตเตอรี่ให้ใช้ได้นานขึ้น แต่ตรงนี้ครับด้วยความที่มีไฟเขาก็จะตัดมาตรฐานการกันน้ำ IPX4 ออกไปนะครับสำหรับ Hammerhead X ตัวใหม่นี้ครับ อันดับที่ 2 SoundPeats Sonic Pro ผ่านไป 3 อันดับแล้วนะครับ จะขาดยี่ห้อนี้ไปได้ยังไงกับแบรนด์ SoundPeats โดยรุ่นที่อยู่ในงบ 2,000 บาทนะครับ ก็รุ่นนี้เลยกับ SoundPeats Sonic Pro โดยมีการอัปเดตจากเจ้า SoundPeats Sonic รุ่นก่อนเล็กน้อยนะครับ โดยส่วนที่อัปเดตเพิ่มเติมครับก็หลักๆจะเป็นเรื่องของเสียงเลยที่เปลี่ยนเป็น Driver Balance Armature คู่ ที่จะได้ละเอียดเสียงเครื่องดนตรีย่านของเสียงสูงได้แบบจัดเต็มยิ่งขึ้น และตัวเคสสามารถชาร์จแบบไร้สายได้ ส่วนสเปคอื่นๆครับก็ใกล้เคียงกับรุ่นเก่าครับ ติดตั้งชิป aptX Adaptive มาด้วย เพื่อให้การเชื่อมต่อเสถียรมากขึ้น บลูทูธเวอร์ชัน5.2 มีโหมดเกมที่ลด latency ไปได้ต่ำมากๆทำให้เล่นเกมได้แบบสนุกสุดๆครับ และแบตเตอรี่ก็เป็นจุดเด่นของ Sonic Pro อยู่เช่นเคยใช้งานได้นานสูงสุดถึง 15 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เมื่อรวมกับการชาร์จจากเคสก็ใช้งานได้สูงสุดถึง 35 ชั่วโมงเลยครับ อันดับที่ 1 SoundPeats T2 ของดีเกินราคาอีกหนึ่งตัวจาก SoundPeats ที่หลายๆคนยกนิ้วโป้งให้ครับ อย่าง SoundPeats T2 นี่ครับ ราคาอยู่ที่ 1,890 บาท โดยเจ้าตัวนี้หลายๆคนก็ยกให้เป็นหูฟัง True Wireless ที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีที่สุดในงบ 2,000 บาท แถมยังมีระบบดูดเสียงรอบข้างอย่าง Transparency Mode ซึ่งสเปคพวกนี้ก็จะเป็นสเปคสำหรับหูฟังราคาสูงๆทั้งนั้นเลยครับ เรียกได้ว่าโดยรวมแล้วใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน ด้านเสียงก็ถือว่าดีทีเดียวครับ เพราะว่าให้ driver ขนาดใหญ่มาถึง 12 มิลลิเมตรในแต่ละข้าง ด้านการเชื่อมต่อก็ไม่เป็นปัญหาครับ smooth สุดๆ ด้วยบลูทูธเวอร์ชัน 5.1 ขณะที่อยากนำไปใส่ออกกำลังกายตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกัน เพราะว่ามีมาตรฐานการกันน้ำ IPX5 มาให้ การสวมใส่ก็ใส่ได้ทั้งวันครับ น้ำหนักเบา ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้อยู่แล้วครับ อยู่ที่ 10 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ก็ได้ว่าสเปคทั้งหมดทั้งมวลครับ ก็เหมาะสมกับการที่จะให้อันดับ 1 ในงบ 2,000 เลยกับเจ้า SoundPeats T2 ครับ เดี๋ยวเราทำตารางเทียบกันให้ดูครับว่า 5 ตัวนี้แตกต่างกันยังไงบ้างครับ โอเคครับ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เลือกยากมากจริงๆสำหรับในการจัดอันดับใน list นี้ หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะเลือกหูฟังได้ง่ายขึ้นหลังจากดูคลิปนี้นะครับ ถ้าอยากให้เราจัดงบเท่าไหนมาให้ดูอีกครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย รวมถึงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ถ้าใครสนใจตัวไหนก็คลิกเข้าไปดูที่ mercular.com ได้เลยนะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลย แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ